สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีละ อาการก็ดีขึ้น 99% แล้วนะครับผม ก็คิดว่ามันหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงหัวหอมนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า หัวหอมต้องบอกกันว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่า pH ไม่เท่ากันเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวงงค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ หัวหอมแต่ละชนิดเนี่ยมีค่า pH ไม่เท่ากัน แต่ว่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ 5 ถึง 5.8 นะครับ เช่น หัวหอมแดงอาจจะอยู่ที่ 5.8 หัวหอมใหญ่จะอยู่ที่ 5.6 แต่ว่าเหมือนหัวหอมจะกินได้ใช่ไหมครับผม คือ หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ 5 6 7 เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนอ่ะจะกำเริบเลย ผมหัวเถิกว่ะ <laughs> ช่างมันเถอะ แต่ว่าต้องบอกว่าหัวหอมเนี่ยเป็นผักที่มีแก๊สอยู่มากนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัวด้วย ซึ่งน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนครับ และส่วนประกอบของหัวหอมเนี่ยสามารถทำให้กระเพาะระคายเคืองและอักเสบได้ แต่ว่าข้อมูลที่ผมนำมาหาเนี่ยก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้ไปถาม AI เพิ่มเติมนะครับผม AI อ่ะก็ได้ตอบมาว่า หากคุณมีกรดไหลย้อน มีสาเหตุบางประการที่คุณต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานหัวหอมนะครับผม 1 เพราะว่าหัวหอมเนี่ยความเป็นกรดสูงและ 2ทำให้มีแก๊สในท้องอืดได้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ AI ตอบมานะผม ก็มันก็ไปตรงกับที่ข้อมูลที่ผมนำมาหาเนาะ ถ้างั้นก็ต้องแสดงว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงหัวหอมไปก่อนนะครับผม ทั้งหัวหอมทุกชนิดเลย หัวหอมแดงหัวหอมใหญ่ด้วย ก็ ถ้าใครมีอาการกรดไหลย้อนที่กำเริบหรือเรื้อรังอยู่ สามารถใช้กาวิสคอนบรรเทาอาการไปได้ก่อนนะครับผม หาซื้อตามร้านขายยาทั่วไป หรือว่าตาม Shopee นะครับผม ก็กดตรงกระเป๋าได้เลย ไปซื้อ <laughs> เข้าไปซื้อได้เลยนะครับผม ก็ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ